สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ตรงนี้สามคู่เนี่ยเอามาจากยูโรปาลีกล้วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวคู่แรกไปที่เวลาห้าทุ่มห้าสิบห้านาทีไปดูนาโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเอซัตอักมาโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับตรงกันข้ามกันสิ้นดีเลยนะครับนาโปลีเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะอตาลันตามาสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนทางอักมาเนี่ยเสมอสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทาง วี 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 เวลโลมาสองประตูต่อสองไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับนาโปลีจะมีจอมแกร่งอย่างทางคาริดิวคูลิบาลีข้างหลังนะครับตรงกลางจะเป็นทางมาเตโอโปลิตาโนโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์วินโลซาโนนะครับส่วนทางอักมาจะมีทางบรูโน่มาตินอินดี้ครับตรงกลางจะมีทางดานี่ดาวิดโดยหน้าเป้าจะเป็นทางไมรอนบัวตูครับคุณต้องบอกว่านาโปลีกำลังอยู่ในช่วงผลงานดีนะครับแล้วก็มองไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยพวกเขาเหนือกว่าทีมเยือนเยอะมากๆนะครับส่วนทางทีมเยือนเนี่ยผลงานแย่ครับโดยเฉพาะเกม เยือนเนี่ยต้องบอกว่าโหแย่จริงๆนะครับแล้วเกมรับเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยมาเจอกับนาโปลีของกัตตูโซตอนนี้ที่กำลังคึกไม่รอดแน่ครับผมมองว่านาโปลีจะเปิดบ้านเอาชนะอาร์กมาสบายๆสี่ประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองอยู่ในเวลาห้าทุ่มห้าสิบห้าเหมือนกันนะครับไปดูราปิดเวียนนาจากออสเตรียนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับกำลังปืนใหญ่อาร์เซนอลครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับราปิดเวียนนาในชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะไวเนอร์นอยสตัดมาห้าประตูต่อหนึ่งส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ ล่าสุดแพ้กับทางแมนซิตี้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะราปิดเวียนนาเนี่ยจะมีทางเลโอไกรมอนนะครับตรงข้างหลังนะครับตรงกลางจะมีทางเควินอาราเซ่โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเออร์คานคาร่านะฮะส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยข้างหลังใช้ดาวิดลุยส์ครับตรงกลางจะมีทางโทมัสปาเตโดยหน้าเป้าจะเป็นทางบุกาโยซาก้าครับคุณต้องบอกว่าราปิดเวียนนาอยู่ในช่วงผลงานดีนะครับแต่ว่าคุณภาพต้องบอกว่าคล้ายๆกับอักมาเมื่อกี้เลยนะครับเป็นรองอาร์เซนอลทุกด้านครับส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าวันนี้แม้ว่าจะเปลี่ยนมาใช้สำรอง rotation ก็ยังดูดีกว่าผมมองว่าอาร์เซนอลจะเรียกความมั่นใจกลับมาด้วยการบุกไปเอาชนะราปิดเวียนนาได้ถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่สุดท้ายมาที่เวลาตีสองครับไปดูท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทาง แอล เอ เอส เค ลินส์จากออสเตรียเหมือนกันนะครับโดยคู่นี้ไม่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเหมือนกันครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับสเปอร์เนี่ยชนะสองเสมอสามไม่มีแพ้ใครเลยนะครับล่าสุดเสมอกับทางเวสต์แฮมหน้าเขกกะโหลกสามประตูต่อสามนะครับนำก่อน สามศูนย์ ส่วนทางลินส์เนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะวอลเกิลมาสามประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับสเปอร์วันนี้ข้างหลังจะมีทางเบนเดวิสครับตรงกลางจะเป็นทางโจวานนี่โลเซลโซหน้าเป้าวันนี้น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับสำหรับทางแกเรตเบลส่วนทางลินส์เนี่ยข้างหลังจะมีทางฟิลิปไวซิงเกิลครับตรงกลางจะมีทางเรเน่เลนเนอร์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกลากุสต้องบอกว่าสเปอร์ rotation เยอะครับแต่ว่าคุณภาพยังเต็มเปี่ยมสำหรับผู้เล่นนะฮะแต่ว่าแกในแนวรุกเนี่ยอาจจะยังประสานงานกันไม่ลงตัวเท่าไหร่เหมือนทีมชุดใหญ่นะฮะต้องมาเจอกับลินส์ที่กำลังผลงานดีครับแล้วพวกเขาตอนนี้กำลังต้องบอกว่าเป็นทีมที่เกมรุกเฉียบขาดมากๆผมมองว่าคู่นี้สเปอร์แม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่มูรินโญ่ไม่น่าจะเน้นถึงขั้นขยี้ครับผมมองว่าน่าจะเน้นเอาแค่ชัยชนะก็พอ แล้วก็ลินส์เนี่ยน่าจะสู้ได้ดีด้วย ผมมองว่าสเปอร์ทำได้แค่เฉือนเอาชนะลินส์ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเท่านั้นครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับนาโปลีครับจะเปิดบ้านเอาชนะเอซัตอาร์มาสี่ประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับราปิดเวียนนาไม่น่าจะต้านอาร์เซนอลไหวครับจะแพ้ด้วยสกอร์ ศูนย์สอง ครับคู่สุดท้ายเดสเปอร์จะทำได้แค่เฉือนเอาชนะ แอล เอ เอส เค ลินส์ได้แค่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกเลยกันในการแอดไลน์มาที่ไลน์ Rich ขีด Rich นะครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ